ไม่ใช่ คือมันไปไลฟ์ชนกับพี่อ้วน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่สื่อการเมืองกับคุณธิดาชวนคุณพบกันในวันนี้ หลายคนอาจจะได้ฟังได้เห็นได้ยินกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงที่ สั่นสะเทือนวงการตำรวจอีกครั้งนะคะ กับ มันรู้สึกมันจะมี3คน คนหนึ่งนี่เหมือนจะเป็นเสียงผู้การหรือเปล่า คนที่สองนี่เห็นเขาว่าเป็นหน้าเสือระดับสภ.
จะยุ่ง
ร้อยตำรวจโทออ่างลูกขนาดนั้นเลยนะคะ อีกคนนึงนี่เห็นว่าเป็นหน้าเสือระดับบก.จ่าสิบตำรวจวแหวน
ต้องผิดหน้า
แต่ค่ะ ผู้การเนี่ยโดนเด้งไปแล้ว แต่สภ.ฉวางเนี่ย บอกว่าโอ้อาจจะเป็นการใช้ AI สร้างขึ้นมา เดี๋ยวมาหาคำตอบกันนะคะกับทางท่านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะคะสวัสดีค่ะท่านวิรุธคะ
ครับสวัสดีครับคุณแอนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญ
ในฐานะ ตำรวจท่านหนึ่งอดีตนายตำรวจท่านหนึ่ง ย่อมน่าจะแยกแยะได้นะคะ AI หรือไม่ AI จากที่ท่านวิรุธฟังเสียงแล้วเนี่ย AI ไหมคะ
99%นะมันของจริง
99% เป็นของจริง
<laughs> ใช่ไหม ความจริงอ่ะมันไม่ได้พิสูจน์ยากเย็นอะไรเลย AI อ่ะผู้การเนี่ยเสียงแกเป็นยังไงอ่ะ เอาแกมาสัมภาษณ์ออกทีวีเดี๋ยวปกติแกต้องแก้ตัวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องแจ้งความดำเนินคดีใครปลอมเสียงใครเลียนเสียงแกทำให้เสียหาย ถูกไหมครับ นี่เงียบไปนี่
ค่ะ
แล้วการที่คุณกิติรัตน์เนี่ยนะฮะได้สั่งให้มาช่วยรายการขาดตำแหน่งเดิมอะไรก็แล้วแต่มันก็สะท้อนว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องจริงสิ
อืม
ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันแค่เอามาย้ายแค่นั้นเหรอสั่งย้ายแค่นั้นเหรอ
หรือ ค่ะ
ความจริงเรื่องนี้นะฮะสมมติเราสรุปว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันเป็นความผิดวินัยร้ายแรงนะฮะต้องไล่ออกปลดออกนะ
โอ
แล้วก็มีความผิดหมิ่นเหม่ต่อความผิดอาญาด้วย
้
ในเรื่องอ้างยี่ซ่องโจรอ่ะ
อืม จากที่
แต่เราไม่เห็นการสัมภาษณ์นะ
ค่ะ
คุณกิติรัตน์ในฐานะผบ.ตร.โฆษก นู่นนี่นั่น ผู้บัญชาการตำรวจภาค 8ซึ่งเป็นผู้บัญชาของผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ก็ยังหน้าด้านตะแบงกันอยู่อย่างนั้นแหละคุณแอน
จากที่ อืม
เอไออะไรก็นี่แหละสังคมตำรวจเป็นสังคมหน้าด้านอ่ะ
อืม โหแต่ว่า ถ้านี่เป็นคลิปเสียงจริงๆเนี่ย ผู้การท่านนี้ ถือว่าเป็นคนแบบปกติไหมคะแบบ เวลาพูดกับลูกน้อง เขาพูดกัน แบบอย่าหือนะอย่าหือนะคือข่มขู่กันขนาดนี้เลยเหรอคะไอ้เรื่องการ
ตำรวจประเทศ ตำรวจประเทศไทย50%นะฮะเกินครึ่งก็จะมีท่าทีแบบนี้แหละเพราะว่าเขามองผู้ใต้บังคับบัญชาเหมือนกับเป็น ทหารเกณฑ์อ่ะ นะฮะอยู่ในระบบชั้นยศอ่ะเองจ่าเองดาบเอง นะฮะข้าเป็นนายพลเขาก็พูดมึงกูอะไรแบบเนี้ย นะหลายคนก็เลวยิ่งกว่านี้อีก
อืม สิบสามรายการเนี่ย
จะเป็นเรื่องปกติ คุณแอนโทษนะเป็นเรื่องปกติในวงการตำรวจนะ
ท่าน ค่ะ
วงการตำรวจเขาไม่ได้ตื่นเต้นหรอกแต่คนภายนอกพอเห็นคลิป
เป็นเรื่องปกติ
ได้ยินเสียงในคลิปก็โอ้โหให้มันอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่วงการตำรวจเป็นเรื่องธรรมดา
เออ อ๋อ อันนี้คือคุยปกติไม่ได้ข่มขู่ลูกน้องอะไรใดๆถูกไหมคะ
ก็ข่มขู่ที่ว่าเอ๊ะเอ๊ะทำไมก็คุยไอ้ชกกูอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ชกทั้งหลายมันก็ชุดเฉพาะเก็บทั้งนั้นแหละชุดโจรทั้งนั้นแหละชกอ่ะ
ชุดเฉพาะเก็บ <laughs> อ๋อมี
ตั้งกันขึ้นมาไม่ว่าชกจังหวัดชกภาค
อืม
มันก็เดินเก็บเงินเก็บส่วยกันทั้งนั้นแหละ นะครับปัญหาอยู่ที่ว่าผบ.ตร.เนี่ยแกจะจัดการอย่างไร แกรับตำแหน่งมานี่ก็จะ2 ปีแล้วนะปีเศษๆแล้ว ก็ไม่เห็นแกพูดถึงปัญหานี้แต่อย่างใดเลย
ค่ะ
รวมไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วย
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเพราะเป็นคลิปเป็นเรื่องของหลักฐานที่หลุดมาเป็นคลิปเสียงขนาดเนี้ย เป็น Talk of the Town แต่คุณอนุทินก็ไม่ได้เห็นพูดอะไร
อืม ค่ะ
นักข่าวก็ไม่ได้ถาม แล้วมันไม่ได้มีแค่นี้ไงคิดหรือว่ามันมีแค่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เออ
ถูกไหมฮะมันก็มีทั่วไทยแหละ
น่าจะมี ทั่วไทยเลยนะคะ
ครับ
อืม เอ๊ะไอ้13รายการเนี่ยท่านวิรุธพอจะ ไล่เรียงได้บ้างไหมคะ ที่เขาพูดกันในคลิปเสียงเนี่ยว่ามัน
อ๋อก็
พอจะเป็นอะไรบ้าง
มาตรฐานของตำรวจเขาละครับ13เนี่ยมาตรฐานเลยนะหวยบ่อนซ่องของเถื่อนเว็บพนันอะไรก็แล้วแต่13รายการ
มาตรฐาน อ๋อ อ๋อ
นะฮะ
อืม
ต่างด้าว จริงๆมีจักประมาณ18-19รายการ
โอ้
แต่ฉวางอาจจะไม่ใช่จังหวัดไม่ใช่อำเภอที่เจริญไง
เออ
ก็มีอาจจะมีแค่13รายการหลัก
อืม
ๆและทุกอำเภอมันก็อย่างนี้แหละคุณแอน
ค่ะ
คือเรื่องนี้เราก็พูดจนเบื่อนะฮะไม่ต้องมาถามหาหลักฐานความชัดเจนอะไรหรอกคลิปนี้ก็เป็นหลักฐานเรื่องหนึ่งละ ว่ามันมีการเก็บส่วยมีการรีดส่วยส่งส่วย ไอ้พวกอบายมุขทั้งหลายตำรวจเขาจะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้ นะฮะตามเสียงที่เขาบอกให้มึงปิดให้หมดนะถ้าไม่มึงคล้ายๆกับว่ามึงไม่ทำตามข้อตกลงอ่ะ นะถ้ากูได้มึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันยิ่งกว่าแก๊งโจรอีกนะ
โอ
คุณแอน
้ น่ากลัวมาก
เออ คุณแอนฟังแล้วน่ากลัวแต่ในวงการตำรวจเป็นเรื่องธรรมดา คือผมก็พูดเสมอว่าวงการตำรวจเนี่ยนะฮะองค์กรตำรวจเนี่ยเขาถือค่านิยมหลักคิดคนละแบบกับประชาชนนะ
อืม อืมยังไงล่ะคะ
คือเขาไม่ได้คิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องชั่วร้ายอะไร
อ๋อ
ถ้าคุณกิติรัตน์เขาคิดว่าเป็นเรื่องชั่วร้ายเนี่ยเขาต้องสั่งพักราชการผู้การแล้วนะ
อ้าวแล้วเด้งหรือย้ายนี่ไม่นับใช่ไหมคะ
จะไปอะไรเด้งมันเป็นการคุ้มครองไม่ได้ไปออกจากราชการนี่มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายเงินเดือนก็ได้
อ้าว อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก็กลับไป
อืมพอเรื่องเงียบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คุณแอน
อืมถ้าให้หลักการที่ถูกต้องเนี่ยควรจะต้องเป็นยังไงคะถ้าจะทำให้เรื่องนี้ให้มันถูกต้องอะค่ะ
ครับ ก็ต้องดำเนินคดีสิครับตั้งกรรมการสอบสวนเลยวินัยร้ายแรง
อืม
หลักฐานมันไม่พอเหรอจะเอาแค่ไหนอ่ะเสียงคลิปเสียงเนี่ยมันไม่พอคุณพิสูจน์ดูสิ เนี่ยไอโรงพักอะไรที่มาบอกโรงพักฉวางมาบอกน่าเชื่อว่าเป็น
อืม
AI นู่นนี่ครับไอ้นี่ยิ่งตอแหลเข้าไปอีก
<laughs>
ถูกไหม
ค่ะ
รวมหัวกันตอแหล พูดเข้าไปได้
เออ อืม คือนึก
เนี่ยเขาจะคิดว่าคุณแอน
ค่ะ
รู้สึกว่าตำรวจนี่เขาคิดว่าประชาชนนี่มันพวกกินหญ้ากันทั้งประเทศนะ
<laughs> อันนี้คือจนด้วยหลักฐานใช่ไหมคะ
เขากล้าที่จะพูดอะไรแบบ ที่ขัดต่อข้อเท็จจริงตรรกะ เขาพูดอะไรก็ได้อะเขาไม่ได้คิดว่าเรา อะไรอะจะด่าเขาจะอะไรด่ามึงด่าก็ด่าไปกูก็หน้าด้านอยู่อย่างนี้แหละ
อืม ค่ะ
ปัญหาอยู่ที่ว่า ตอนเนี้ยมีการเลือกตั้งกันอยู่ในพรรคไหนเนี่ยที่คิดจะแก้ไขปัญหาตำรวจ
อืม
นะฮะ
ค่ะ นี่ก็เดี๋ยวจะหาเสียงอยู่ในช่วงที่จะหาเสียงเลือกตั้งกันแล้ว ก็ยังไม่เห็นมีพรรคไหนที่ประกาศนโยบายในเรื่องของเกี่ยวกับการปฏิรูปตำรวจอย่างชัดเจนไหมคะหรือมันยังไม่ถึงช่วงนั้น
ตอนนี้ยังไม่เห็นอาจจะมีนะฮะเดี๋ยวใกล้ๆเนี่ยอาจจะมีบางพรรคพูดจาเรื่องนี้ขึ้นมาแต่เขาก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก นะฮะเขาจะคิดจะไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจโน่นนี่บางพรรคก็เรื่องการศึกษาอะไรแต่ความจริงอ่ะปัญหาตำรวจเนี่ย การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเป็นหัวใจนะฮะเป็นปัญหาสำคัญของประเทศเลย ก็คุณออกกฎหมายเนี่ยรัฐสภาออกกฎหมายสารพัดมานู่นนี่มีโทษอาญามากมายแต่การบังคับใช้มันล้มเหลว หรือกฎหมายกลายเป็นเครื่องมือของโจร500หากินกันบนถนนหนทาง จับคนไปเรียกค่าไถ่ล้มคดี มันจะมีความหมายอะไรล่ะครับกฎหมายที่ออกมาเพราะฉะนั้นต้องจัดการตรงนี้เสียก่อนครับ
อืม
ทุกพรรคอ่ะ
ในมุม ของท่านวิรุธอยากจะฝากถึงพรรคการเมืองที่ตอนนี้เดี๋ยวคงจะเริ่มทยอยออกนโยบายต่อเรื่องของการปฏิรูปตำรวจอย่างไรบ้างคะ
ก็ คุณต้องตระหนักนะฮะลองศึกษาปัญหานี้ดีว่าไอ้ความล้มเหลวของทุกพรรคการเมืองอ่ะตอนเป็นรัฐบาลหรือแม้ทางฝ่ายค้านอะไรก็เกิดจากปัญหาตำรวจทั้งสิ้น นะฮะแล้วก็ไม่เคยถูกจัดการอย่างจริงจังเลย นะครับถ้าคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยนะฮะ คุณต้องแสดงพันธสัญญาเลยว่าคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับปัญหาตำรวจหรือคุณไม่เห็นว่าเป็นปัญหาคุณก็บอกมาคุณก็บอกประชาชนเลยผมเห็นว่าดีแล้ว ไม่ต้องไปปฏิรูปอะไรคุณก็พูดมาสิ
อืม
ประชาชนเขาก็จะรู้ว่าคุณ มีความคิดอย่างไรนะฮะ
ค่ะ แล้วแอนเห็นอีกคลิปหนึ่งอ่ะเขาก็มีการแชร์กันแบบ ว่อนโซเชียลอยู่เหมือนกันนะคะที่เด็กถูกรุมตบอะค่ะท่านวิรุธเห็นคลิปนี้หรือยังคะ
อืม เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับรู้สึกเป็นคลิปที่เกิดที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดพังงานะฮะ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ ก็โอ้โหเด็กผู้หญิงอ่ะรุมทำร้ายเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตัวเล็กแล้วอาจจะน่าจะเป็นคนยากจนอ่ะไม่มีพวกไม่มีแก๊ง
ทางใต้อีกแล้วนะคะ
ไอ้พวกผู้หญิงพวกนี้เด็กผู้หญิงก็อายุ14-15ก็เตะถีบทำกันสารพัดอ่ะ
อืม
และสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆนะฮะเกิดขึ้นในหลายเรื่องในหลายพื้นที่
อืม
แต่กรณีเรียกไปมีคลิปก็เป็นเรื่องน่าเศร้าสะเทือนใจว่า เอ๊ะทำไมเด็กนะฮะอายุแค่นี้ถึงไม่มีความ รู้สึกที่จะเห็นใจเพื่อนมนุษย์หรือว่า
อืม
เคารพยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมืองเลย นะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันสาเหตุมาจากการบังคับใช้กฎหมายประเทศเราเนี่ยมันอ่อนแอ นะฮะอ่อนแออย่างกรณีอย่างนี้ถ้าไม่มีคลิปปรากฏออกมานะฮะ อยู่เด็กผู้หญิงที่ถูกกระทำเนี่ยไปแจ้งความตำรวจตำรวจก็ไม่อาจจะไม่ทำอะไรนะคุณแอน
อืม
ถูกไหมครับเป่าคดีไกลเกลี่ย
เขาอาจจะโยนไปให้เป็นโรงเรียนจัดการอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ คือระบบการรักษากฎหมายการบังคับใช้กฎหมายประเทศเราเนี่ยมันเหลวแหลก นะฮะไม่มีชิ้นดีเลยนะครับประชาชนก็ไม่ได้คิดหวังพึ่งอะไร คนรวยคนมีอำนาจก็กล้าที่จะกระทำละเมิดต่อคนยากคนจน กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเด็กที่น่าจะฐานะต่ำกว่าเด็กกลุ่มที่ไปรังแก สมมติว่าเขาไปแจ้งความพ่อแม่ไปแจ้งความ ตำรวจจะเอาธุระไหมนะฮะ โรงเรียนเดี๋ยวก็มาไกล่เกลี่ยเกลี้ยกล่อม นู่นนี่นั่นอีกนะฮะ
อืม คือแล้วก็
จนเด็กคิดว่าการกระทำอย่างนี้มันไม่ได้ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ถูกไหมฮะยังถ่ายคลิปสนุกสนานกันเลยครับ
แล้ว เออเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เคยเพิ่งเคยเกิดด้วยนะคะเกิดแบบ
โอ้ยเกิดเยอะแยะ
โอ้เป็นประจำ
เกิดเยอะ ครับครับครับ
อืม จนไม่รู้ว่าจะปลูกฝังกันยังไง
เด็กแบบนี้นะฮะไม่ต้องไปมีความปราณีหรอกก็ไปติดคุกเด็กไปนะฮะ
อืม
แต่บ้านเราเนี่ยมันชอบจบด้วยการเคลียร์ ตำรวจก็ชอบเคลียร์ไม่ให้มีเรื่องมีราวพอมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาตำรวจไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับสถานีผู้การเขาก็ไม่อยากให้เป็นข่าวอื้อฉาว ก็พยายามจะเคลียร์ นะฮะแต่เมื่อมันเคลียร์ไม่ได้ก็คงจะต้องว่าไปตามกฎหมายแต่สุดท้ายผมก็ยังไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะ มันจะมีการดำเนินตามกฎหมายจริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจพอเอาผ่านไปเรื่องเงียบ
อืม
เราไม่ได้ติดตามบางทีมันก็เป็นอย่างอื่นไปครับ
อืมค่ะ ในช่วงท้ายเดี๋ยวให้ท่านวิรุธเนี่ยทิ้งท้ายถึงพี่น้องประชาชนกันหน่อยดีไหมคะในช่วงที่กำลังจะมีการเลือกตั้งอยู่เนี้ยค่ะเราจะ เลือกพรรคการเมืองไหนอย่างไร
อืม
กับสถานการณ์แบบนี้ดีคะ
ก็อยากฝากพี่น้องประชาชนเลยนะครับว่าปัญหาตำรวจเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดของบ้านเมือง นะฮะปัญหาเศรษฐกิจยังเป็นรองนะครับ นะฮะ ปัญหาเศรษฐกิจมันเป็นเรื่องที่ทำยากมันก็เป็นเรื่องทั้งสภาวะการโลกนะฮะอะไรต่ออะไรที่ถ้ามันเศรษฐกิจไม่ดี นะฮะแต่มันมีความเป็นธรรมในทางเศรษฐกิจมีการกระจายรายได้ที่ดีก็ไม่มีใครว่าอะไร นะเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในเชิงโครงสร้างมันต้องจัดการเพราะพรรคการเมืองใดที่ไม่มีนโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะฮะ กระจายอำนาจพวกนี้นะฮะปฏิรูปตำรวจปฏิรูประบบสอบสวนกระบวนการยุติธรรมนะฮะ อย่าไปเลือก ผู้สมัครพรรคการเมืองนั้นไม่ว่าจะเป็นสสเขตหรือบัญชีรายชื่อ เพราะสะท้อนว่าเขาไม่ได้เข้าใจปัญหาที่สำคัญของประเทศในเรื่องกระบวนการยุติธรรม นะฮะ เขามี
อืม
คำพูดนะครับว่าการเกษตรเจริญได้งอกงามเนี่ยไม่ใช่เพราะดินดีนะครับคุณแอนแต่เป็นเพราะประชาชนมีเสรีภาพและความยุติธรรม อันนี้ลึกซึ้งนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าดินดีแล้วมันจะคนจะปลูกพืชผักได้งอกงามมีความเจริญรุ่งเรืองถ้าคุณไม่มีความยุติธรรมปลูกไปอ้าวมีคนมาลักมีคนมาขโมยมีคนมาแย่งชิงที่ดิน
ค่ะ
ถูกฆ่า มันจะไปเจริญได้ยังไงการเกษตร เพราะความยุติธรรมมันเป็นรากฐานของความเจริญก้าวหน้าของสังคมนะครับ
ค่ะ
เป็นหลักประกันในการที่จะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของบุคคล ตามหลักการในระบอบประชาธิปไตย เพราะกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุ้มครองบุคคลทุกคนโดยหลักการนะครับ นะฮะและคนจนเนี่ยก็ต้องหวังพึ่งกฎหมาย นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยคนจนเนี่ยพึ่งกฎหมายไม่ได้ นะฮะ มีแต่หลักการว่าทุกคนเสมอกันโดยกฎหมายแต่คนรวยมักจะอยู่เหนือกฎหมายไม่ถูกจับไม่ถูกดำเนินคดี ล่าช้าหมกคดีเป่าคดี ดูพวกข้าราชการเนี่ยดูตำรวจทำผิดอย่างกรณีอย่างเงี้ย นะฮะผู้การนครศรีธรรมราชพูดจาอย่างเนี้ย นะฮะก็ยังบิดเบือนชี้แจง
อืม
นะว่ามันเป็นอาจจะเป็น AI นู่นนี่นั่น ผมอยากให้คุณแอนติดต่อผู้การมาสัมภาษณ์แล้วเอาเสียงเขาเทียบกับเสียงที่พูด จบไหม
เขาจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ก็ไม่ให้ถ้าไม่ให้มันก็เป็นคำตอบอย่างหนึ่ง ถูกไหมฮะเอาเรื่องง่ายๆอ่ะคุณแอนโดยตรรกะโดย common sense เนี่ย มีการสร้างคลิปเสียงคุณปลอมขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณไม่ชี้แจงเหรอคุณไม่พูดเหรอ
<laughs> เออใช่ค่ะ
ถ้าคุณไม่ได้ทำคุณต้องอยากพูดใช่ไหมต้องเล่นงานเลยต้องแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ว่าไปอำนาจอยู่ในมือคุณอยู่แล้ว ไม่ทำ
อืม
มันสะท้อนอะไรอ่ะ
อืม อ่า
แล้วถ้ามันไม่จริงคุณกิติรัตน์ ไปสั่งเข้ามาปฏิบัติราชการทำไม
เออใช่ค่ะ
ปัญหาว่ามันจริงอยู่แล้วจริงแล้วคุณทำอะไรคุณกิติรัตน์เนี่ยทำแค่นี้เหรอสั่ง ปฏิบัติราชการประจำสปก.อยู่ปทุมวันเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยเหรอ
อืม
ใครมันจะเข็ด
อืม
ถูกไหมครับ มันเรื่องง่ายๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณอนุทินว่าไงต้องถามสิ เราก็ไม่เห็นใครไปถามคุณกิติรัตน์เลยนะเรื่องนี้
อืม
คุณอนุทินด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ของ
เห็นแต่ข่าวเด้ง
ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ของจังหวัดนี้ มันทุกจังหวัดแหละครับคุณแอน
ค่ะ
บ่อนพนันอบายมุขทั้งหลายมันเปิดได้เพราะตำรวจเป็นคนเปิดทางนั้นแหละ
อ๋อ อืม เอ๊ะแล้วท่านวิรุธคิดว่า
ตำรวจไม่ส่งสัญญาณให้เปิดใครจะเปิดได้
เออคลิปนี่มันออกมาได้ยังไงอะคะน่าจะเป็นความไม่พอใจของลูกน้องใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ถูกบี้มากๆเข้าอ่ะทวงสวยทวงโน่นนี่พูดจนรำคาญอ่ะพูด ไม่เข้าหูอ่ะ ไอ้ที่เขาเกลียเสียกันไม่มีเรื่องมีราวเงียบๆเยอะแยะไป
อ๋อ
นะฮะ
อืม
ทำกันเป็นประจำทุกเดือนเนี่ย
ไปบี้เขามากอะเนาะ
คุณแอนอย่างที่ผมบอกวันประชุมประจำเดือนนี่คือวันส่งสวยใหญ่
อืม
ประชุมประจำเดือนตำรวจภาคเนี่ยบช.ต่างๆนี่คือวันส่งสวยใหญ่นั่นคือวันก่ออาชญากรรม
บ อ๋อ
ของตำรวจเขาครั้งใหญ่เลย ประจำเดือน
อืม
การก่ออาชญากรรมประจำเดือน
อืม
เก็บไปจากหวยบ่อนซ่องของเถื่อนสิ่งผิดกฎหมายต่างด้าวสารพัดกันมาส่งกันในวันนั้นน่ะ
อืม อืม แต่ทำเป็น
คุณอนุทินจะจัดการอย่างไร ทำท่าจะได้เป็นนายกใช่ไหมระหว่างนี้พรรคการเมืองต่างๆมีแนวทางจะจัดการอย่างไรแม้ยังไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
ต้องแสดงทัศนะต่อปัญหาเหล่านี้ออกมาครับ ถ้าไม่แสดงทัศนะอ้ำอ้ำอึ่งอึ่งไม่พูดไม่จ้า ก็อย่าไปเลือกครับพรรคพวกนี้ป่วยการเสียเวลาเปล่าๆคุณแอน เข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้ที่คุณบอกจะทำนู่นทำนี่เนี่ยนะอย่างเช่นบางพรรคบอกปฏิรูปการศึกษา คุณทำให้เด็กดีออกมาอยู่ในสังคมที่เลวอ่ะเดี๋ยวเด็กก็เลว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อืม โอเค
ฝากฮะสั้นๆว่าพรรคใดไม่เขียนนโยบายปฏิรูปตำรวจและการสอบสวนนะ ซึ่งเป็นหัวใจของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยอย่าไปเลือกครับประชาชนอย่าไปเลือกเสียเวลา
อืม
นะฮะเสียเวลาจริงๆเขาจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย
ชัดเจน ค่ะ อืม วันนี้
ประเทศเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่มีความพยายามทำนู่นทำนี่กันมามากมายแต่สุดท้ายก็ล้มเหลว ก็เพราะปัญหาตำรวจนี่แหละครับ
อืมโอเคก็ฝากไว้ด้วย
เพราะรัฐสภาออกกฎหมายมามันก็ต้องมีกระบวนการบังคับใช้แต่การบังคับใช้มันอยู่ในมือตำรวจ 100% หมดสิ้น เกือบ 100% นะฮะแล้วเขาจะทำอะไรก็ได้ไม่ทำก็ได้ คุณแอนไม่รู้สึกเลยว่าอย่างผู้การเนี่ย ขนาดมีเรื่องมีราวตำรวจอื้อฉาววิจารณ์ว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมเขาก็ยังพูดจาอย่างนี้เลย
ค่ะ <laughs>
<laughs> เขากลัวอะไรล่ะเขาไม่ได้กลัว
อย่าหืออย่าหือ <laughs>
มึงอย่าหือนะมึงยังรู้จักกูน้อยอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะพูดแบบเนี้ย บางคนก็หนักกว่านี้อีก
อืม
แล้วยังมีหน้าพูดอีกนะผมคนตรงไปตรงมา เฮ้ยอะไรกันวะ
<laughs>
ผมตรงไปตรงมา เอาก็เอาไม่เอาก็หมกไม่เอาอะไรประมาณนี้เปล่า
เออ
มันตำรวจประเทศไทยเนี่ยตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยหลงตัวเองนะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้มีบุญคุณต่อบ้านต่อเมืองนะฮะเป็นคนตรง โน่นนี่มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้านายแต่ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อกฎหมาย ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อประชาชนไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ มันจึงต้องปฏิรูปใหญ่ไงฮะไม่ใช่แค่มา
ค่ะ
กะปิน้ำปลาอะไรต่ออะไรอ่ะคุณแอนกะปิน้ำปลาอย่างเช่นเดี๋ยวสวัสดิการเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ นะฮะไม่ใช่มันเรื่องโครงสร้างนะฮะ นี่ผลจากคำพูดตรงนี้นะฮะเป็นผลมาจากการฝึกตำรวจแบบทหาร
อ
นะฮะ
ื ม
เขาพูดจาแบบนี้พลเรือนเขายังไม่พูดแบบนี้กันนะ ส่วนใหญ่นะ
อืม
อาจจะมีบางคนแต่ส่วนใหญ่ไม่พูดระบบพลเรือนไม่พูด นะฮะยังให้เกียรติกัน อย่างผู้ว่าเนี่ยนะฮะผมอยู่หลายจังหวัดนะ
ค่ะ
ผู้ว่าส่วนใหญ่เวลาเขาเรียกนายอำเภอเขาเรียกท่านนายอำเภอนั่นท่านนายอำเภอนี้นะ แต่ตำรวจไม่มีนะครับคุณแอน
อืม เขาเรียกกันยังไงอะคะ
เฮ้ยไอ้นั่นเฮ้ยไอ้นี่ เฮ้ยคุณอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคำว่าท่านหรอกเรียกกับลูกน้อง
อ๋อ
นะฮะไม่ได้ว่าจำเป็นต้องเรียกท่านนะแต่ผมดูแล้วเขาก็ยังให้เกียรติ คนทำงานผู้ใต้บัญชา มากกว่าในระบบตำรวจทหาร
อืมอ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทำหัวใจคือว่าต้องทำตำรวจให้เป็นระบบพลเรือนเพราะงานตำรวจแท้จริงเป็นงานพลเรือนนะครับไม่ใช่งานจะไปสู้รบ
ค่ะ
ไปเอากำลังไปยิงใครฆ่าใคร นะฮะ
อือฮึ
อย่างที่ผมบอกคุณแอนหลายครั้งแล้วครับว่าตำรวจแท้จริงไม่ได้หมายถึงตำรวจแห่งชาติ คำว่าตำรวจมันเป็นฟังก์ชันเป็นบทบาทหน้าที่
ค่ะ
ซึ่งมีอยู่แล้วทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยกรมป่าไม้กรมศุลกากรกรมเจ้าท่ากรมประมงพวกนี้ก็ตรวจตรารักษากฎหมายก็ถือว่ามีบทบาทเป็นตำรวจด้วยกันทั้งสิ้น จริงๆเราต้องเรียกว่าตำรวจประมงตำรวจอะไรฮะตำรวจเศรษฐกิจตำรวจสาธารณสุขตำรวจแรงงานนะฮะต้องไปอยู่ในกระทรวงเหล่านั้นนี่คือหัวใจของการปฏิรูปครับคุณแอน
อืม
นะฮะแล้วก็ให้ทุกหน่วยมีอำนาจสอบสวน คู่ขนาน ไปในตัวในกฎหมายที่เขารับผิดชอบนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องยากครับเรื่องการปฏิรูปตำรวจเนี่ย
อืม
บางอย่างเนี่ยนะฮะอาจจะต้องออกกฎหมายบางอย่างออกเป็นระเบียบเป็นคำสั่งเป็นคำพูดก็ได้ อย่างกรณีนี้อย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าคุณกิตรัตน์ต้องการปราบส่วยให้มันราบคาบจริงนะ สั่งสำรองราชการในผู้การคนนี้เลย
อืม ต้องเชือดไก่ให้ลิงดูนะคะ
นะฮะ ก็ไม่ได้เชื่ออะไรสำรองราชการเนี่ยสำรองราชการยังได้เงินนะ แต่พักราชการไม่ได้เงินเดือน สำรองราชการนี่เขาจะกลัวแล้วตำรวจทั่วประเทศจะกลัว
ก็ ก็ปกติสำรองไม่มีเลย
และคุณกิตรัตน์เคยพูด คุณแอนได้เคยได้ยินคุณกิตรัตน์เนี่ยเขาพูดเรื่องปัญหาส่วยบ้างไหม
ไม่ไม่มีนะคะเพราะว่าตำรวจไม่มีรับส่วย
เขาบอกไม่ตำรวจไม่ส่วยไม่มีส่วย ใช่ไหมฮะเขาไม่พูดอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาแสดงว่าเขาไม่เห็นปัญหาหรือเขาคิดว่าไม่มีถ้าไม่มีก็โง่ โง่โง่มากเลยไม่รู้เรื่องเลย มันก็มีก็รู้กันอยู่ทั้งนั้นชาวบ้านร้านตลาดรู้กันไปถึงไหนไหนแล้ว
อ่า อืม
นะฮะผมประกาศไว้ยังไม่เห็นมีใครติดต่อมานะคุณแอน ที่ผมบอกว่าโรงพักไหนเนี่ย1,480
อ๋อ
สถานีเนี่ยทั่วไทย นครบาลภูธรเนี่ย ถ้าโรงพักไหนมั่นใจว่าไม่มีการเก็บส่วยไม่มีการส่งส่วยช่วยแจ้งมาเดี๋ยวจะไปกราบเลย
ณขณะนี้ก็คือยังไม่มีสักที่
จ้านี่ผ่านมาเกือบ2 เดือนยังไม่แจ้งเลยผมต่อเวลาให้ไปอีก1 ครึ่งปี
<laughs>
30 มิถุนาเอาอีก6 เดือนแล้วกัน
โอ้โห
เนี่ยไหมฮะรอดู
อืม
<laughs> วันนั้นคุณอ่านไปออกรายการอ่านบอกเดี๋ยวผมจะไปกราบด้วยไปกับพี่วิรุธ
<laughs> ค่ะ
มันสะท้อนว่ามันเก็บเงินอ่ะแล้วการเก็บเงินส่วนนี้นะฮะมันเป็นอาชญากรรมทั้งสิ้นนะ ส่วยตำรวจทุกบาทเนี่ยสร้างอาชญากรรมนะฮะ ทำให้สังคมไม่ปลอดภัยและไม่สงบสุข
อืม อืม
นะครับมันมีส่วยอะไรที่มันได้มาจาก สิ่งที่สุจริตบ้างล่ะมันต้องทุจริตใช่ไหมมันถึงต้องส่งส่วย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณมีหน้าที่จัดการคุณมีหน้าที่รักษากฎหมายแต่คุณปล่อยให้มีการกระทำผิดกฎหมายเพราะว่าคุณรับส่วย
คนปกติไม่ส่ง
แล้วคุณคืออะไรอ่ะคุณก็หมดความเป็นตำรวจอ่ะ ความเป็นตำรวจของคุณมีค่าเป็นศูนย์อ่ะ ไอ้เครื่องแบบอลังการใหญ่โตโอ้โหวัน
อืม
ปีใหม่วันอะไรของเขาวันตำรวจแต่งเครื่องแบบกันอย่างลิเกเนี่ยแอนว่ามันช่วยอะไรไหม
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันไม่ได้หมายถึง ไม่ไอ้เกียรติที่คุณหลงกันเนี่ยนะ คุณต้องเข้าใจด้วยว่าเกียรติยศมันเป็นเรื่องประชาชนเขาต้องเป็นคนพูดถึงเขาเป็นคนยอมรับนะเกียรติมันหมายถึงการยอมรับยกย่อง
อืม
ไม่ใช่คุณมาคิดเอาเองว่าคุณมีเกียรติ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ต้องเข้าใจไว้ด้วยไอ้เครื่องแบบเครื่องหมายไอ้ท่าความเคารพอะไรกัน สารพัดเนี่ย มันไม่ได้สะท้อนถึงความมีวินัย นะฮะวินัยมันต้องเป็นเรื่องวินัยทางจิตนะฮะที่สุจริตทำหน้าที่กฎตามกฎหมาย ไม่ใช่เจอกันทำปุ๊บปั๊บฟังคำสั่งผู้บัญชาวิ่งซ้ายวิ่งขวานั่นเป็นวินัยมันเรื่องกระพี้ฮะคุณแอน
อือฮึ อืม
แต่เขาเข้าใจว่านั่นคือวินัยเขาคิดว่าตำรวจไทยไม่มีวินัย คุณแอนว่าตำรวจไทยทั้งในแง่ที่ผมพูดนี่มีวินัยไหม
ไม่มีนะคะ
ผมว่าพนักงานบริษัท เอกชนเนี่ยนะยังมีวินัยมากกว่าตำรวจเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ
อืม
ดูแค่เวลาเข้างานออกงานดิถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณนั่งอยู่เคาน์เตอร์บริษัทเนี่ยคุณจะหายไปไหนได้ไหม
โอ้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เลยอ่ะแต่ตำรวจเนี่ยโอ้โหไม่รู้มันไปอยู่ไหนกัน
อืม <laughs>
นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องคิด นะฮะต้องทบทวนความคิดอ่ะคุณหลงอ่ะหลงอยู่ในกับดักอยู่ในวังวน แล้วบางคนเนี่ยหลงคิดว่าตำรวจไทยดีมีความเก่งกล้าสามารถนู่นนี่นี่นั่นมันปลอมอ่ะ
อืม
นะความดีของตำรวจต้องเป็นความดีในเชิงระบบ นะฮะ แล้วความดีกับคนดีตำรวจดีกับคนดีมันคนละเรื่องกันนะคุณแอน ผมพูดหลายครั้งแล้ว
อืม
นะฮะคนดีของครอบครัวคนดีของเมียคนดีของพ่อแม่
ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงต้องเป็นตำรวจดีนะ ความสุจริตเนี่ยเป็นเรื่องหน้าที่พลเมืองธรรมดานะ
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อย่างคุณแอนก็ไปโกงใครอ่ะก็ไม่ได้โกงใครก็สุจริตอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืมอ่ะ
เพราะฉะนั้นความสุจริตมันยังไม่ใช่ หมายถึงว่าเป็นตำรวจดีตำรวจดีมันต้องทำหน้าที่ในการรักษากฎหมายได้ตามหน้าที่ของตัว
อืม
ไม่ใช่เจอบ่อนก็หลบ นะ อะไรอย่างเงี้ยเจอสิ่งผิดกฎหมายของนายเขา
<chuckles>
อย่าไปยุ่งอย่าไปแตะมันจะเป็นตำรวจดีเหรออย่างนี้ตำรวจชั่วนะครับ
อืม เพราะฉะนั้น
เขาบอกว่าอะไรนะ อยู่เฉยๆก็เป็นคนชั่วนะฮะถ้าหากว่าคุณเป็นหน้าที่ต้องทำในสิ่งนั้น ท่านตำรวจดีที่แท้จริงเนี่ย
อืม
ในทัศนะผมก็พูดไปหลายแห่งแล้วว่า บอกว่ามันไม่มีในประเทศไทย ถ้าเราเอาความหมายนี้มาจับนะ
ค่ะ
คุณอย่าพูดว่าเอ้ยผมไม่เคยทุจริตไม่เคยรับส่วยอะไรก็แล้วแต่มันก็ยังไม่ใช่
อืม
คุณทำหน้าที่ได้ไหม นะอย่าง ตำรวจเนี่ยฉวางที่มีเรื่องผู้การเขาพูดอย่างนี้คุณต้องจับแล้วไปกล่าวโทษเลยดำเนินคดี
อืม
ถูกไหมฮะคุณแอน
ใช่ค่ะ
นี่มาแก้ตัว น้ำขุ่นๆแบบปัญญาอ่อนอีกว่าน่าจะเป็น AI ไอ้นี่ต้องโดนด้วยนะไอ้คนที่ทำหนังสือชี้แจงเนี่ย
อืม
ไม่ลงชื่อเนี่ยใครไม่รู้ในนามโรงพักหรือใคร
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ทำผิดแล้วยังไม่เคยค้นหาความจริงยอมรับผิดอีกยังตะแบงคิดว่าประชาชนนี่โง่
ได้ค่ะ
นะไม่ได้เคารพประชาชนเลย
อืม
นะครับแล้วคุณกิรัตน์เนี่ยก็ไม่เห็นพูดจาอะไรเรื่องนี้เลยหรือยังรอจะพูดอยู่
นะ
ผมฝากคำถามเลยว่า
เดี๋ยว
มันลงโทษกันแค่นี้เหรอไม่ใช่การลงโทษเลยนะ การเอามาไอ้ช่วยราชการอะไรเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
แน่ชัดเจนค่ะ
ก็ฝากว่าพรรคการเมืองใดไม่ปฏิรูปตำรวจนะไม่เขียนไม่พูดไม่หือไม่อือเรื่องตำรวจแล้วจะทำอะไรเมื่อไหร่ อย่างไรเนี่ยอย่าไปเลือกครับประชาชนฝากไว้เพราะว่าเขาจะไม่มีทางประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ในการ บริหารงานเลยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็ตามครับ
ได้วันนี้ต้องขอกล่าวขอบพระคุณท่านวิรุธมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เราจะพักกันแป๊บหนึ่งนะคะตอน 16 นาฬิกามาดูเรื่องการเมืองกันบ้างกับกระแสของนิดาโพลจะเป็นตัวชี้วัดในการเลือกตั้งครั้งถัดไปนี้อย่างไรนะคะเดี๋ยว 16 นาฬิกามาพบกันค่ะ